สำหรับคลิปนี้ต้องบอกกันว่าไม่แนะนำให้ทำตาม เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะจบลงยังไง เกริ่นก่อนมองกล้องนะเขินคืออยากไปมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วจองแล้วด้วย แต่ว่า cancel ไปก่อน
ปีที่แล้วปุ๊บจองตั๋วเลยแล้วดูไวๆว่าจากโอซาก้ามีเส้น เจ อาร์ ไปถึงชิโกกุได้ตอนจะไปใกล้ๆไประหว่างทางเราค่อย plan นู่นนี่นั่นค่อยว่ากัน
มาคิดว่าจะต้องไปจะต้อง plan จริงเนี่ยจะเป็นมีนาและมีนากว่าๆจะไปปลายมีนาต้นเมษาแล้วจังหวะนั้นน่ะก็คือเริ่มลนแล้วว่าแบบเฮ้ยที่พักไม่มีต้องเอาที่พักไปลงทะเบียนในเว็บแล้วต้องรอเขา approve อีกแล้วจะพักที่ไหน
กูก็ไม่รู้
เพราะว่าไม่มีแผน
ไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วอ่ะจะต้องไปแล้ว
search Google แล้วดูแบบ plan ห้าวันเจ็ดวันหรือเราจะไปชิโกกุนิดนึงโอซาก้านิดนึง
นู่นนี่นั่นน่ะ ลองใช้ ChatGPT ดูดีกว่า เอ ไอ ใช่ไหม แล้วก็คำตอบคือเราถามได้ แล้วมันก็ตอบให้เราคนเดียว มันไม่ใช่เหมือนเวลาเรา search เนาะที่มันจะแบบกระจัดกระจายอะ search มาก็มีใกล้เคียง แต่ว่าไม่ใช่ แต่อันเนี้ยคือเราถามแล้วให้เขาตอบแล้วให้เขา revise แผนของเราไปเรื่อยๆ มันก็น่าจะรอดละมั้ง ทีนี้เราไปดูกันว่าการใช้ ChatGPT เนี่ยได้อะไรออกมาบ้างอ่ะเพื่อให้เห็นภาพตรงกัน นี่คือชิโกกุที่เราจะไป มันเป็นภูมิภาคที่เล็กที่สุดในญี่ปุ่นแหละ มีแค่สี่จังหวัดเองตามนี้เลย คากาวะ โทคุชิมะ โคจิ แล้วก็เอฮิเมะ ซึ่งข้างๆมันเนี่ยคือด้านขวามันฮอนชูนะฮอนชูมันคือพวกโอซาก้า เออ โอซาก้า เกียวโต อะไรเงี้ย ส่วนขาเนี้ยก็คือโซนคิวชูเป็นฟุกุโอกะ อะไรพวกนี้แหละ แล้วก็ข้างบนเนี่ยคือโอคายาม่า โอคายาม่าคือที่ที่เราตั้งใจจะบินไปก่อนโควิดอะแล้วมันบึ้ม อืม แต่ในรอบเนี้ยเรามาลงที่คันไซ อืม เพราะว่าเห็นว่าจากคันไซมาชิโอกุเนี่ยมันมี เจ อาร์ ไปถึง เออตอนจองอะคิดแค่นั้น หาหรือไม่ ค่า เจ อาร์ โคตรแพง เออดังนั้นสิ่งที่ต้องการจาก ChatGPT คืออยากได้ plan ในเนี้ย แล้วก็อยากให้เราได้ไปทุกจังหวัด มันมีแค่สี่จังหวัดอะอยากไปนอนแบบที่ละหน่อยได้เที่ยวทุกจังหวัดสี่จังหวัดนี้ แล้วก็อยากดูซากุระ เออ เพราะว่าช่วงเวลาที่ไปมันคือ perfect time ของซากุระเลยแหละ มันมันต้องได้เห็นบ้างอะไม่ไม่บานก็ตูม เออ มันต้องมี แล้วก็อยากใช้ขนส่งสาธารณะทั้งหมด เออ เพราะว่าถ้าขับรถน่าจะไม่ถึงไม่ถึงไหน <laughs> ตายก่อนอ่ะจากสิ่งที่เราอยากได้เมื่อกี้เราไปถาม ChatGPT ซึ่งถ้าถ้าเราถามถามตอบ real time เนี่ยคลิปน่าจะเกินสองชั่วโมง <laughs> คุยกันนานมาก เอ่อ จริงๆ ถ้าถามมาต่อไปอ่ะไม่ค่อยนานนะ แต่ว่าไอ้ ChatGPT ตัวที่มันไม่เสียตังค์เนี่ย มันมันนานมากเลยอ่ะ มันแบบค่อยๆตอบ ค่อยๆตอบ บางอันตอบไปแล้วค้างบ้างอะไรเงี้ย หรือว่าบางอันก็แบบ server error ไปเลย ก็เลยเหมือนเราก็ถามถามหยุดหยุดไปทำอย่างอื่นไปหาเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็เลยคุยกันนานหน่อย แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดู อันเนี้ยจริงๆสรุปมาแล้วว่าเราถามอะไรไปบ้างหลักๆ แล้วก็มันตอบอะไรมาบ้าง ไล่ไปเลยปึ๊บ เราถามกันเลยว่าไปชิโกะวันนี้ถึงวันนี้ แล้วกลับ flight เช้าอยากเห็นซากุระด้วย แล้วก็ใช้ pass ด้วย ขอแผนเด็ดๆหน่อย จริงๆเด็ดๆไม่ได้บอก อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้มาไปดู อ่ะตั้งแต่คำถามแรกจริงๆอ่ะได้ plan มาเลยนะ แบบละเอียดถี่ยิบ คือดูดีดูดีเลย คือไปแทบจะทุกเมืองด้วยนะ ทุกทุกจังหวัดที่อยากไป แล้วก็มีบางอันที่เราเห็นจากที่แบบดูในเน็ตมาว่ามันมีที่เที่ยวไหนบ้าง แล้วก็บางอันก็ไม่รู้จัก อืม ได้แผนมาแล้วแปดวัน ดูถึงตรงนี้ก็แบบ เอ๊ะ ก็คือถามผิดเว้ย จริงๆแล้วอ่ะยี่สิบแปดอ่ะ คือวันที่เราเดินทาง วันที่ลงเครื่องจริงมันจะเป็นเช้าวันที่ยี่สิบเก้าก็เลยบอกว่าเอาบอกใหม่ปึ๊บเขาก็แก้ plan มาให้แล้วอ่ะแม่งแถมมาด้วยนะ บอกว่าอ๋อถึงตอนแปดโมงแล้วก็นั่งรถนู่นนี่นั่น เออ ซึ่งใช้ได้อยู่ แล้วทีเนี้ยเมื่อกี้มันแปดวันใช่ป่ะ เพราะว่าเราบอกผิด ตอนเนี้ยมันปรับแผนแล้วเหลือเจ็ดวัน อ่ะ โดยที่สิ่งที่มันตัดไปอ่ะคือไม่ได้สุ่มๆเลยนะ เหมือนกับน่าจะตัดแผนของวันก่อนสุดท้ายออกเนี่ยปึ๊บกลายเป็นว่าเราไม่ได้ไปที่โคโตฮิระแหละ อืม ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเราก็เรื่องมากเว้ย ก็บอกว่า เอ้ย เนี่ยไป search มา อยากอยากไปอียะด้วย อียะเป็นแบบเหวๆหน่อยไม่มีสะพานสะพานเถาวัลย์เสียวๆ แล้วก็ เออ ดูน่าไปอ่ะ ไม่เห็นเห็นคนไปเยอะดี แล้วก็ดูไปยากด้วย เพราะว่ารถเข้าไม่ถึงต้องนั่งรถบัส รถทัวร์อะไรสักอย่าง เออ แต่อยากไป ก็เลยขออียะด้วย ทีนี้ก็บอกว่าได้ ทุกครั้งมันจะตอบว่าได้ <laughs> มันก็โดยพื้นฐาน เพิ่มอียะมาให้แหละ ว่าถ้าไปอียะไปจากอุจิโกะได้ ปึ๊บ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  อ่าแล้วจากอียะก็ไปต่อตาม plan เดิม เอ๊ะก็เลยนี้แอบผิดเว้ย พอบอกไปอียะปุ๊บ มึงเพิ่มวันให้กูอีกแล้ว แปดวันอ่ะก็เลยไม่ได้อะทีนี้เราเลยเปลี่ยนวิธีแล้ว ไม่ได้บอก เราเลือกให้มันเลย บอกว่า เออตัดอุจิโกะได้ไหม คืออุจิโกะเนี่ย จริงๆไม่ได้ตัดเพราะว่าไม่อยากไปนะ ตัดเพราะว่ามันเป็นที่ที่เราไม่ได้ Google มา ก็เลยเอ๊ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่น่ารักน่ารักเออไม่ไปก็ได้ มีคาบุกิ มีอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันมีเมืองอื่น แล้วก็ตัดอุจิโกะให้ปุ๊บ เราก็ได้แผนมาใหม่ที่ไม่มีอุจิโกะ คราวนี้แล้วมันจะไปอียะจากมัตสึยาม่าแทน อ่ะปึ๊บ นารุโตะ ทากามัตสึอ่ะ แผนเหลือเจ็ดวันแหละ
เออมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเหมือนเหมือนเราต้องต้องดีลกับมันเองอ่ะเออคือมันอ่ะคิดมาให้เราได้แต่ว่าประมาณนึง
ทีนี้เราก็นี่นี่เป็นฉากเรื่องมากไปเรื่อยๆว่าอยากไปฮิโรเมะมาร์เก็ตอันนี้ก็ search มาเหมือนกัน เป็นแบบมันมีตลาดมีของขายเยอะๆอะไรเงี้ยอยากไปบ้าง มันก็บอกว่าได้ถ้าจะไปมันอยู่ในโคจิใช่ไหมก็ไปที่เดโฟปุ๊บเดโฟ อ่ะ ก็ add มาให้ นี่ ให้ไปฮิโรเมะแหละ อ่ะ ถัดมา ถัดมาเราบอกอีกว่า เฮ้ย เราหิวอะเราเราอยากกินซาชิมผิดด้วยนะ มันคือซานุกิอุด้ง ซึ่งเป็นของกินที่ขึ้นชื่อมากๆของชิโกกุ ปึ๊บ ได้ นี่บรรยายมาให้เสร็จสรรพว่าซานุกิอุด้งเป็นยังไง มันแก้ชื่อให้ด้วยนะ แล้วก็บอกให้ไปลองที่ day one ที่เราอยู่ทากามัตสึหรือ day six ที่เราอยู่ทากามัตสึก็แปลว่าเราต้องไปกินที่ทากามัตสึ แล้วก็ ต่ออีก อันเนี้ยคือฟังจากพอดแคสต์มาว่ามันมีแบบมีปลาย่างที่เป็นแบบเป็นฟางๆอ่ะ แล้วไฟลุกๆ แล้วก็อร่อย อร่อยมากต้องกิน แต่รู้แค่นี้ก็เลยถาม ปึ๊บเขาก็บอกว่า บอกชื่อให้ด้วยบอกว่าชื่อคัตสึโอโนทาทากิพอไป search อ่ะ เหมือนเหมือนจะใช่อ่ะก็ก็คือเป็นเป็นภาพ ปลาไฟลุกไฟลุกเนี่ยแหละ เออ เจ๋งดี นี่ เราก็บอกว่าให้ไปกินที่โคจิ ปึ๊บ อ่ะ ได้ ทีนี้เรากลับมาแล้วหรือ เราบอกว่าอยากไปโคโตฮิระที่มันแบบที่มันอยู่ day day สุดท้ายเราถูกตัดไป โคโตฮิระ ไปได้แหละ ไปได้ ให้ไปจากทากามัตสึ อ่าฮะ โอเค ทีเนี้ยเราอยากให้มันสรุปมาให้ใหม่อะเพราะว่าตอนนี้เราถามปุ๊บมันก็ตอบเป็นเรื่องๆ อยากให้มันอัปเดตไปในแผนเดิม เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอัปเดตเนี่ย รวมรวมเรื่องอาหารไปด้วย แล้วก็ ให้ไปโคโตฮิระ แต่อันเนี้ยเรามีบทเรียนแล้ว เรา <laughs> เราไม่ไปเพิ่ม เราจะบอกว่าให้เปลี่ยนเลย แบบไม่ไปนารูโตะแล้ว ไปโคโตฮิระแทน คืออีนารูโตะเนี่ย คือคือนารูโตะจริงๆเว้ย คือเป็นแรงบันดาลใจของเรื่องนารูโตะเลย มันเป็นน้ำวน น้ำวนธรรมชาติ แล้วก็นั่งเรือไปได้ พอนั่งเรือไปมันจะมีแบบลงไปใต้เหมือนเหมือนใต้ท้องเรือแล้วก็มีกระจก แล้วก็จะเห็นน้ำวนจากข้างล่างด้วย แล้วเขาก็พาเราไปดูน้ำวนจากข้างบนอะไรเงี้ย ก็ ก็ดูดีนะ แต่เราดูคลิปมาแล้ว เราก็ตัดสินใจว่าโอเคเราไม่ไป เราไปโคโตฮิระแทน โคโตฮิระเป็นแบบเป็นที่ที่เหมือนเขาไปแสวงบุญกัน คือต้องบอกอีกเรื่องนึงคือชิโกกุมันเป็นแบบ ถ้าเราไปถ้าเราเป็นสายบุญเนี่ย เราสามารถไปชิโกกุยี่สิบเอ็ดวันแปดสิบแปดวัด แล้วก็ใส่แบบใส่เขาจะมีชุดแสวงบุญเลยอะใส่ชุดแสวงบุญไปได้ ซึ่ง ไม่ใช่ทางเลย แล้วเราจะไปโคโตฮิระเพราะว่ามันมีแบบมีซากุระอะไรด้วยแหละ อืม แล้วขอไปตามนี้ เขาก็แก้มาให้ ทีเนี้ยอีแผนล่าสุดที่แก้มาเนี่ย เติมและ เติมซานุกิอุด้งให้ เติมเติมเยอะเลยคราวนี้ให้ local dish มาทุกวันเลยคามาเมชิเอ่ออิยะโซบะ ต่างๆ ปึ๊บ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  อ่ะ เรียบร้อย อันเนี้ยก็คือแผนคร่าวๆ ทีนี้แผนอันเนี้ยมัน พังไปแล้ว หมายถึงว่าเซิร์ฟเวอร์พังไปแล้ว เราก็เลยเลิก เราก็มาแก้แผนเองปึ๊บ อ่ะทีเนี้ยเราคือจริงๆอ่ะมันช่วยได้เยอะมากนะคือถ้าไม่มี ChatGPT ให้ถามเนี่ยเราก็จะนัวๆหน่อยไม่รู้จะไปวันไหนวันไหนเดินทางอะไรยังไงแบบคือมันต้องหาหลายอย่างพร้อมกันแต่ว่าพอมันมีแผนมาให้คร่าวๆอ่ะเราสามารถเอา plan ที่เขาให้มาแล้วแบบปรับสลับนู่นนี่นั่นนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบปรับให้เป็นสิ่งที่เราอยากได้เออซึ่งอันเนี้ยปรับมาแล้วจากแผนล่าสุดที่ ChatGPT ให้มาแล้วก็จะมีเรื่องนี้นิดนึงอันนี้ไปปรับตอนหลัง เราก็จะไป ทากามัตสึแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นนอนทากามัตสึสักสองคืนที่นี่ เนี่ยพอหลังจากที่เราได้จริงๆแล้วเราจะ draft ไปก่อนว่าเราไปนอนที่ไหนจริงๆไอ้คำว่า check in your hotel เนี่ยมันเป็นคนใส่ให้นะเออเราก็แค่ไปเติมว่าโอเคอันนี้เราต้องหาโรงแรมว่ะเราก็ไปหาโรงแรมมาเติม แต่ท้ายสุดแล้วจาก plan ของมันเนี่ยเราก็ได้ plan ของเราเองเออ ปึ๊บเจ็ดวัน แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า มันจะต้องจองโรงแรมที่ไหนบ้างเนี่ยก็ได้ไปจองโรงแรมตามนั้นแต่ว่าเปลี่ยนที่นอนโคตรบ่อยเพราะที่มันไกลกัน ต่อมามันจะเป็นส่วนที่ไปถามเพิ่มเป็น spot spot ไปมันจะเราจะมีที่ไปถามเรื่องเรื่อง pass นี่แหละเพราะว่า pass ของชิโกกุอ่ะจริงๆมันมีสองแบบคือของบริษัทชิโกกุเองเนาะมันจะมีแบบที่เป็น เจ อาร์ เซโตจิเซโตจิเนี่ยมันจะแบบครอบคลุมกว้างกว่าให้ดูรูป นี่ถ้าเป็นเซโตจิเนี่ย ปึ๊บ อ่าเนี่ยคือชิโกกุที่เราจะไปแต่เซโตจิอ่ะมันจะไล่มาเลยอ่ะตั้งแต่คันไซปึ๊บปึ๊บมาโอคายาม่า มาฮิโรชิมา ซึ่งข้อดีของมันคืออะไรก็คือ คือ เราใช้ได้ตั้งแต่ตอนที่เราถึงสนามบินคันไซเลยเออแต่ว่าถ้าเราใช้ pass ที่เป็นชิโกกุอ่ะมันจะใช้ได้แต่บริเวณนี้เท่านั้น ทีเนี้ยมันก็เลยมี เออคือมันมันหาข้อมูลยากคือเราจะไม่แน่ใจว่าไอ้เซโตจิเนี่ยพอมันเรามาใช้ในชิโกกุอ่ะมันครอบคลุมแค่ไหนถ้าดูตามรูปอ่ะจริงๆมันจะครอบคลุม แค่เนี้ย คือถึงทากามัตสึโคโตฮิระมามัตสึยามะ อิโยะแต่ว่าไอ้ส่วนข้างล่างที่เราจะไปอ่ะเนี่ยถ้าดูถ้าเราดูตัวนี้เทียบกับตัวที่เป็น pass ของชิโกกุ เนี่ยชิโกกุเนี่ยมันจะได้แบบได้ข้างบนใช่ปะแบบนี้แล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยซึ่งมันจะพาเรามาถึงโคจิได้พาเรากลับไปมัตสึยามะได้พาเราจากโคโตฮิระมาที่โคจิเออซึ่งสิ่งเนี้ยอืม มันก็เลยงงๆเว้ยซึ่งตอนแรกก่อนที่เราจะมาดูรูปเนี้ยนะเราถาม ChatGPT แหละ ว่าจาก plan ของเราเราต้องไปแบบเนี้ย pass เนี่ยมันครอบคลุมไหมเผื่อว่าเราจะได้ซื้อตัวเซโตจิแค่อันเดียว ซึ่งเขาก็ตอบมาแบบว่า ปึ๊บ ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องไปไปเพิ่มซื้อเพิ่มตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ตรงเนี้ยได้เออตอนแรกมันตอบแบบนี้แหละแล้วเราก็แบบเอ๊ะมันได้จริงเหรอวะ เพราะว่าเออพอดูไปดูมาก็เลยตัดสินใจว่า <laughs> ไม่แน่ใจอันนี้ไม่กล้าเชื่อเออแต่คิดว่าเราอาจจะใช้เซโตจิอย่างเดียวไม่ได้ต้องซื้อแบบสักสามวันอะไรเงี้ยสามวันห้าวันของชิโอกุด้วยเพื่อให้มันครอบคลุมในส่วนแถวๆเนี้ยเออ ก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่ามัน มันมันเหมือนเราต้อง double check อะเออใน plan ที่เขาให้มาหรือว่าในสิ่งที่เขาตอบมามันมันก็จริงแหละแต่ว่าจริงบางส่วนอืม กับอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือถามเรื่องของเกาะ นาโอชิมะกับโชโดชิมะคืออันนี้เพิ่งมาเอะตอนหลังว่าไอ้ plan นาโอชิมะเนี่ยคือนาโอชิมะมันเป็นแบบ โคตร art อะเกาะ art art เลยแบบมีงานศิลปะ contemporary art แล้วแบบเป็นจุดๆๆแล้ว เยอะมากกับอีกเกาะหนึ่งคือโชโดชิมะที่คนก็ดูจะไปเยอะแล้วก็เป็นเป็นอีกแนวหนึ่งทีเนี้ยเราก็เลยมาถามมันเพิ่มว่าเอ้ยไปไหนดีแต่ละที่เป็นยังไงเนี่ย คือให้บอกเนอะแล้วให้ plan half day แล้วให้ compare อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ compare มาให้เนี่ยเวลาให้ compare มันจะแบบบอกมาแบบนี้เลยว่าถ้าเป็นโชโดชิมะ ไปไหนบ้าง นาโอชิมะไปไหนบ้างแล้วก็สรุปมาให้ด้วยว่า ถ้าเป็นโชโดชิมะจะโฟกัส nature activity เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นนาโอชิมะจะไปโฟกัสที่ contemporary art แล้วก็ culture อ่ะนี้เราก็เลยเออพอจะตัดสินใจได้ว่า กูน่าจะไม่รอดหมายถึงว่าน่าจะไปนาโอชิมะไม่รอดเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนใจเออแล้วก็ไปโชโดชิมะแทนก็มีถามเพิ่มนิดหน่อยของ คันคันคาเคอิที่มันเป็นแบบภูเขา เออว่าตรงนี้เป็นยังไงอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเออ เวลาเป็น ช่วงหน้าช่วงหน้าที่เป็นสปริงมันก็จะเห็นซากุระสวยงามอะไรก็เออตัดสินใจ เปลี่ยนเปลี่ยนแผนนิดหน่อยไปเป็นไปที่นี่แทนอืมนี้ก็ เป็นสิ่งที่ได้จาก ChatGPT จากที่เราได้ แผนมันมาทำให้เราสามารถแบบสรุปได้เลยอะว่าเป็นเป็นรูทเลยนะว่า คิดว่าจะไปไหนบ้างไปยังไงบ้างให้ดูไวๆเนี่ย เราก็ไปเติมคำในช่องว่างว่าเริ่มจากคันไซไปอ่ะนั่งอันนี้เราใช้พาเซโตจิ ไปที่โอซาก้าอะไรเงี้ยมาลงโอคายาม่านั่งมาทาคามัตสึ หลังจากนี้เราก็จะไปเที่ยวอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะไล่ตาม plan ของเขาไปเรื่อยเนี่ยไล่ลงมา ปึ๊บ อ่ะจริงๆอันเนี้ยยังไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นแต่ว่าก็เยอะแหละเนี่ยจะมีบางที่ที่ขาวๆอยู่ยังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มว่ามันอะไรยังไงแต่ว่า ในภาพรวมนะ เออถือว่าตอบโจทย์คือถ้าไม่มีมันอ่ะก็ ก็จะยากกว่านี้อีกหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นแค่ part แรกเท่านั้นเรายังไม่รู้ว่าไอ้แผนที่มันบอกมาเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าหรือมันจะติดอะไรหรือเปล่าเดินทางเนี่ยมันตามนั้นจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอไปดูว่าหลังจากที่เราไปเที่ยวจริงๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้ก็จบแค่นี้แหละขอบคุณค่ะ